ตื่นเช้านะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาลองทดสอบกันใครทำได้นะคะ คนนั้นคู่ควรจริงๆค่ะ ลองทำดูนะคะ คือการขอบคุณนะคะ ทุกอย่างที่เราเห็นเลยนะ หรือพูดสิ่งดีๆนะคะ ให้กับตัวเราเองก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดู เช่นอุ้ยวันนี้ตื่นมาหน้าตาสดชื่นแจ่มใสจังเลยอุ้ยรอยยิ้มฉันตาตึงใจคนทั้งโลก ไม่ว่าฉันมองเห็นสิ่งใดนะล้วนแล้วแต่ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหาฉันง่ายๆสบายๆขอบคุณมือวิเศษของฉันนะ ที่สามารถเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆสบายๆขอบคุณพลังในร่างกายของฉันนะอุ้ยที่มีตลอดเวลาเลย ขอบคุณนะ สิ่งดีๆที่เข้ามาไหลมาเทมาหาฉันอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ขอบคุณเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรที่มีแต่คนดีมีศีลธรรม ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจของฉัน เนี่ยประมาณเนี้ยคุณลองพูดดูนะ พูดเยอะๆ พูดอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องราวดีๆ มันจะทำให้ตัวเองมีพลังและดึงดูดสิ่งดีๆค่ะ